สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับสูตรจาวิสสูตรตัวนี้คือกลับมาเปิดให้บริการแล้วนะคะ หลังจากปิดให้บริการไป 1 ปี เพราะว่าส่งไปให้แฮกเกอร์เขาแก้ไขความแม่นค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันเลยนะคะ วันนี้จะซื้อทุนน้อยๆนะคะ ซื้อแค่ 200 กว่าบาทมาดูว่ามันจะแตกให้ไหม เมื่อกี้เราซื้อตอนประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ทุกคนก่อนที่เวลามันจะ reset มาเป็น 51% สูตรตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยให้เรากดซื้อ free spin ให้ทันรอบโบนัสนะทุกคนส่วนสูตรตัวนี้จะเหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ชอบซื้อ free spin ค่ะ แล้วก็เหมาะกับคนที่ต้องการค่ากับข้าวเย็น ค่าเบียร์ ค่าไปเที่ยวอะไรพวกนี้เนาะ เพราะว่าสูตรเนี่ยไม่เหมาะกับคนที่เป็นสายปั้น สมมติอยากได้แบบลงทุน 200 กำไร 500 อยากได้ลงทุน 500 กำไร 2,000 เงี้ยต้องใช้สูตรตัวนี้เลย เพราะว่า 1 วันอะเราจะเล่นแค่ 1 รอบเท่านั้นนะคะ เหมือนวันเนี้ยเจม่าคือเติมเข้ามาเนี่ย 300 กว่าบาทนะ แล้วก็กดซื้อ free spin ไปที่ 225 บาท ถ้าเจม่าแตกแล้วได้กำไรหลักพันเนี่ย เจม่าก็จะเลิกนะ ง่ายๆแบบนี้เลยสูตรตัวนี้ ตอนนี้คือกลับมาเปิดให้บริการแล้ว เพราะว่าตอนนั้นอะเราส่งไปให้แฮกเกอร์เนี่ยเขาแก้มาเนาะ มาดูความแม่นยำของมันกันเลยนะทุกคน ซื้อ 225 บาทจะได้เท่าไหร่ สูตรตัวนี้นะคะ มีวิธีการใช้งานให้ค่ะ ใครที่อยากใช้เนี่ยก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ามาได้เลยค่ะ เอ้ย ลิงก์ตรงคอมเมนต์นะคะทุกคนพูดผิด สูตรตัวนี้ฝั่งซ้ายจะเป็นฝั่งเปอร์เซ็นต์ชนะ ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นเวลา reset ค่ะ พอเรากดซื้อ free spin ไปแล้วเราไม่ต้องไปสนใจเปอร์เซ็นต์เลยทุกคน เพราะว่าเรากดซื้อ free spin ตอนที่เปอร์เซ็นต์มันสูงแล้วเนาะ อันเนี้ยเหมือนเขา run ให้สำหรับคนที่แบบเพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ยดูนะคะว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้น่าซื้อไหมอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเรากดซื้อไปแล้วตอนประมาณ 91% นะ มาดูว่าจะแตกเท่าไหร่ ถ้าเล่นในมือถือเนี่ยจอมันจะพอดีมือถือเลยนะ แต่นี้เจมม่าเนี่ยเล่นในโน้ตบุ๊กนะ เพราะว่าในโน้ตบุ๊กเนี่ยมันเป็นแนวนอนทุกคน เป็นแนวนอนสูตรมันก็จะแบบโดนตัดช่วงล่างไปนิดนึง เนี่ยเห็นป่ะหน้าจอมันจะโดนตัดช่วงล่างไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรเนาะทุกคน สูตรตัวนี้ในมือถือเล่นได้ในโน้ตบุ๊กเล่นได้ค่ะ มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ มัวแต่โม้นะคะ มัวแต่โฆษณา ที่โฆษณาเนี่ยคืออยากให้ทุกคนรู้ค่ะว่าสูตรตัวนี้มันดีจริง แล้วก็ใครที่ใช้ก็คือไม่ผิดหวังนะ ใครที่แบบเล่นแล้วเสียบ่อยไม่เคยได้อะไรเงี้ยก็ลองเปิดใจดูเนาะ คือแต่ก่อนมันดังมากไง คนก็คือใช้เยอะมากอะจนแบบว่าระบบเกิดการรวนนิดนึง แล้วก็เหมือน PG เขาก็จับได้นะว่ามันมีโปรแกรมตัวนี้อยู่ อุ๊ย เดี๋ยว A เต็มหน้ากระดาน พลัง A บวกจัดไปค่ะ นี่ สวยงาม เฮ้ย เป่าหรือเปล่า เหรียญ3บาทหรือเปล่า หรือว่า10อะไรยังไง อุ๊ย นี่ทุกคน กิเลนยืน2ช่อง ช็อตนี้ล้างจอไปเลยที่ตัว J พลัง JJ นะคะ พลัง JJ สวยค่ะ นี่ซื้อ 225 บาทนะคะ ตอนนี้คือน่าจะแตกหลักพันถ้ากระเป๋ามานี่ โอ้โห เสียดายว่ะ ไม่เป็นไรเนาะ ได้แค่นี้ก็ถือว่าดีมากแล้ว คือตอนนี้ลูกค้า คือคนที่เขาดูสูตรตัวนี้แล้วเขาอยากได้คือทักมาสมัครกันเยอะมาก คือแอดมินเนี่ยบริการแบบแทบไม่ทัน นี่ซื้อ 225 บาทได้1,500เจม่าก็จะเลิกแล้วก็คือได้กำไร1,000แล้ว แบบเล่นไม่ถึง 5 นาทีนะได้แล้ว1,000เจม่าเลิกเลยใครที่อยากได้สูตรตัวนี้ไปหารายได้เสริมหรือว่าอยากได้เงินค่ากับข้าวค่าเบียร์อะไรเงี้ยก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เจม่าไปแล้วเดี๋ยว คลิปหน้ามารีวิวเกมอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะบ๊ายบายอย่าลืมทักมาสมัครกันเยอะๆนะ